ต่อจากนั้นก็สอดสร้อยมา หลังจากนั้นเมื่อสอดสร้อยมาแล้วเสร็จแล้วจะเริ่มยืน
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่การรายงานข่าวประจำวันของข่าวสื่อกลางฟันธง สองพันสอง ทีวีค่ะ
เทศบาลตำบลบางปู จัดการแข่งขันกีฬาอนุบาล ในสังกัดเทศบาลตำบลบางปู ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก เมื่อเวลา เก้านาฬิกา ที่ศูนย์วิทยาศาสตร์การกีฬานันทนาการและลานวัฒนธรรมเทศบาลตำบลบางปู ตำบลบางปูใหม่ อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ นายธีรพล ชุนเจริญ นายกเทศมนตรีตำบลบางปู เป็นประธานในพิธีให้โอวาทและกล่าวเปิดการแข่งขันกีฬาอนุบาล ในสังกัดเทศบาลตำบลบางปู ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีนายบุญชั้น ลำพองชาติ รองปลัดเทศบาลตำบลบางปู ประธานคณะกรรมการดำเนินงานกล่าวรายงาน พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร รองนายกเทศมนตรี คณะที่ปรึกษา หัวหน้าส่วนราชการ สมาชิกสภา พนักงาน ข้าราชการเทศบาลตำบลบางปู ตลอดจนคณะกรรมการฝ่ายจัดการแข่งขัน คณะครูผู้บริหาร บุคลากรทางการศึกษา และผู้ปกครองนักเรียน จากโรงเรียนในสังกัดเทศบาลตำบลบางปู ประกอบไปด้วยโรงเรียนเทศบาลหนึ่งบางปูใหม่ โรงเรียนเทศบาลสองบางปู โรงเรียนเทศบาลสามท้ายบ้านใหม่ และศูนย์พัฒนาเด็กเล็กทั้งสองแห่ง ได้แก่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลบางปู และศูนย์พัฒนาเด็กเล็กตำบลท้ายบ้านใหม่เข้าร่วมการแข่งขันค่ะ โดยนายธีรพล ชุนเจริญ ประธานในพิธีได้มอบคบเพลิงให้นักกีฬา เด็กชายอัครเดช โพชัยศรี นักเรียนโรงเรียนเทศบาลสามท้ายบ้านใหม่ วิ่งรอบสนามก่อนนำไปจุดยังกระถางคบเพลิง โดยมีเด็กชายเตวิท ศรีบุตรจากโรงเรียนเทศบาลสองบางปู นำนักกีฬาเด็กเล็กกล่าวคำปฏิญาณตน นักกีฬาเด็กเล็กแต่ละสีกล่าวคำขวัญเทศบาล ขบวนพาเหรดเดินออกจากสนามเพื่อแสดงความเคารพประธานโดยขบวนแรกเป็นขบวนเทศบาลตำบลบางปู ต่อด้วยขบวนพาเหรดของสีฟ้า จากโรงเรียนเทศบาลหนึ่งบางปู ตามด้วยขบวนพาเหรดของสีม่วงจากโรงเรียนเทศบาลสองบางปู ตามด้วยขบวนพาเหรดจากศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลบางปู และศูนย์พัฒนาเด็กเล็กตำบลท้ายบ้านใหม่ ปิดท้ายด้วยขบวนพาเหรดของสีเขียวโรงเรียนเทศบาลสามท้ายบ้านใหม่หลังจากนั้นนะคะ เป็นชุดการแสดงพิธีเปิดของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลบางปู ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กตำบลท้ายบ้านใหม่ และโรงเรียนในสังกัดเทศบาลตำบลบางปูทั้งสามโรงเรียน ต่อด้วยการแข่งขันลีดเดอร์ทั้งสามโรงเรียน โดยมีการแข่งขันฟุตบอล เก้า คน กรีฑาและเกมพื้นบ้าน ประกอบไปด้วย วิ่ง สามสิบ เมตร ชายหญิง แยกอนุบาล วิ่งเก็บของชั้นรวมอนุบาล หนึ่ง สอง และ สาม วิ่งเก็บของศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก กระโดดไกล ชายชั้นอนุบาลรวม กระโดดไกลหญิงชั้นอนุบาลรวม และฮูลาฮูปสามัคคี รวมอนุบาลชายและรวมอนุบาลหญิงค่ะ สำหรับวัตถุประสงค์ของการจัดการแข่งขันกีฬาอนุบาลในสังกัดเทศบาลตำบลบางปู ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ในครั้งนี้นะคะ ก็เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนอนุบาลและเด็กเล็ก ใช้ความสามารถพิเศษให้เกิดความชำนาญมากขึ้นในทักษะด้านกีฬา สร้างความแข็งแรงให้กับร่างกาย และเป็นการส่งเสริมให้นักเรียนรู้จักรับผิดชอบ มีวินัย อดทน มุ่งมั่น รู้แพ้รู้ชนะ มีน้ำใจนักกีฬา สร้างความสามัคคีในหมู่คณะ และเป็นการสร้างความสัมพันธ์ระหว่างนักเรียน ครู ผู้ปกครอง และคณะผู้บริหารเทศบาลอีกด้วย โดยบรรยากาศภายในงานมีความน่ารักของเด็กๆ สร้างสีสันรอยยิ้มและเสียงหัวเราะ ให้แก่คณะผู้บริหาร คณะครูและผู้ปกครองที่เข้าร่วมกิจกรรมเป็นอย่างมากค่ะ ด้านนายธีรพลชุนเจริญ นายกเทศมนตรีตำบลบางปูได้กล่าว เทศบาลตำบลบางปูได้ตระหนักถึงความสำคัญของเด็กเล็กและความสำคัญในด้านกีฬา จึงดำเนินการจัดโครงการการแข่งขันกีฬาอนุบาลในสังกัดเทศบาลตำบลบางปู ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ขึ้น รวม ห้า แห่งด้วยกัน ภายในงานมีการมอบถ้วยรางวัล เหรียญรางวัล และเงินรางวัลให้แก่นักกีฬาเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้เด็กๆ การเข้าร่วมกิจกรรมกีฬาอนุบาลจะทำให้เด็กๆมีความรู้สึกมีส่วนร่วม และมีโอกาสได้รู้จักเพื่อนใหม่มากยิ่งขึ้น อีกทั้งยังเป็นการเสริมทักษะการทำงานเป็นทีม ถึงแม้ว่าแต่ละคนจะเล่นดีมากแค่ไหน แต่ถ้าไม่มีการทำงานร่วมกัน ทีมก็ไม่สามารถประสบความสำเร็จได้ การเล่นกีฬาเป็นทีมทำให้เด็กๆหัดฟังเพื่อนคนอื่น และหัดทำงานร่วมกับคนอื่น การสื่อสารจึงถือเป็นหัวใจสำคัญที่จะทำให้ทีมประสบความสำเร็จ ซึ่งจะเป็นบทเรียนที่เป็นประโยชน์สำหรับเด็กๆที่จะก้าวไปสู่วัยผู้ใหญ่และการทำงานในอนาคต อย่างไรก็ตามต้องขอขอบคุณคณะผู้ดำเนินการ คณะครู ผู้ปกครองจากโรงเรียนเทศบาลและคณะครูผู้ปกครองจากศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ที่ให้ความสำคัญทั้งส่งบุตรหลานมาร่วมกิจกรรมกีฬาอนุบาลในทุกๆปีค่ะ
มีความหล่อและนอกจากนั้นแล้วยังมีความสามารถด้านไอทีนะครับด้านการบริหารจัด
ช่วยเลย เทศบาลตำบลบางปูเมื่อวานท่านก็ไปเปิดงานที่ สว่างคณิวาสเป็นงานของผู้สูงวัยซึ่งเป็นกลุ่มเป้าหมายของท่านเลยทีเดียวค่ะ
โรงเรียนเทศบาลสองจ้า เพื่อแยกนักกีฬามวยกับเตะฟุตบอลสองสาม
วันนี้ก็เป็นกิจกรรมงานกีฬาของโรงเรียนอนุบาลของโรงเรียนเทศบาลนะครับหนึ่งสองสามทั้งสามโรงนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วกิจกรรมวันนี้จัดทุกปี ปีหนึ่งจะมีกิจกรรมเอากีฬาของโรงเรียนทั้งสามโรงของเรามารวมกันเพื่อเพื่อให้ทุกโรงได้มีกิจกรรมในการแสดงออกนะครับถึงความรักความสามัคคีถึงความสามารถของเด็กๆในโรงเรียนทั้งสามโรงนะครับแล้วก็กิจกรรมต่างๆเหล่านี้เนี่ยจะเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างทั้งสามโรงเข้าด้วยกันนะครับโดยวันนี้ได้รับความร่วมมือจากผู้ปกครองทุกท่านมาดูบุตรหลานมาแสดงความสามารถต่างๆให้กับ ลูกๆหลานๆของท่านในโรงเรียนเทศบาลวันนี้นะครับ